สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้นะครับ วันนี้ผมสุริยานะครับ จะพาทุกคนไปทำความรู้จัก CSR นะครับว่ามีความหมายว่าอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไร
CSR คือแนวคิดที่องค์กรหรือบริษัทต้องทำธุรกิจโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการสร้างกำไร ไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องใส่ใจผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย เช่น ลูกค้า พนักงาน ชุมชน และสิ่งแวดล้อม
แล้วประโยชน์ของการทำ CSR คืออะไร
ประโยชน์ของ CSR 1. สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กร ทำให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นและสนับสนุน 2. เพิ่มความผูกพันกับลูกค้าและสังคม ลูกค้าชื่นชอบองค์กรที่ทำเพื่อสังคม 3. ช่วยลดความเสี่ยงด้านกฎหมายและสิ่งแวดล้อม ทำตามมาตรฐานและกฎหมายได้ง่ายขึ้น 4. สร้างขวัญกำลังใจให้พนักงาน พนักงานภูมิใจที่ทำงานกับองค์กรที่ใส่ใจสังคม 5. ส่งเสริมความยั่งยืนของธุรกิจ การใช้ทรัพยากรอย่างรับผิดชอบทำให้ธุรกิจอยู่ได้ในระยะยาว
ผมจะยกตัวอย่างบริษัทที่ทำกิจกรรม CSR มา 5 บริษัทนะครับว่าทำกิจกรรมอะไรแล้วสังคมได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้
1. โครงการ CPF Fund for the Elderly โดยบริษัท CPF 1. Why ทำไมต้องทำ ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยมีประชากรอายุเกิน 60 ปีมากกว่า 20% ซึ่งกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ยังขาดความช่วยเหลือทางสังคมและเศรษฐกิจ CPF จึงริเริ่มโครงการเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากไร้ ลดความเหลื่อมล้ำ และพัฒนาคุณภาพชีวิตในระยะยาว 2. What ทำอะไรบ้าง จ่ายเงินช่วยเหลือ 2,000 บาทต่อเดือน ตลอดชีวิต มอบอาหารและของใช้จำเป็น จัดทีมอาสาสมัครเข้าเยี่ยมเยียนทุกเดือน ครอบคลุมพื้นที่ในรัศมี 5 กิโลเมตร รอบฟาร์มและโรงงานของ CPF 3. Where ดำเนินที่ไหน ผู้มีสิทธิ์คือผู้สูงอายุมากกว่า 55 ปี ที่อาศัยอยู่บริเวณรัศมี 5 กิโลเมตร ของฟาร์มและโรงงานของ CPF ทั่วประเทศ โดยโครงการดำเนินใน 52 จังหวัด 4. When เริ่มตอนไหน เริ่มตั้งแต่ปี 2011 และดำเนินต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ครอบคลุมมากกว่า 12 ปี ระหว่างปี 2011 ถึง 2022 5. Who ใครเกี่ยวข้อง ผู้สูงอายุกลุ่มเป้าหมายในชุมชนใกล้ CPF ดำเนินงานโดยอาสาสมัครจาก CPF ทั้งพนักงานฟาร์มและโรงงาน งบประมาณโครงการมากกว่า 113 ล้านบาทตลอด 12 ปี ช่วยผู้สูงอายุได้ 874 คน 6. How ลงมืออย่างไร ใช้ระบบคัดเลือกและสำรวจพื้นที่รอบฟาร์ม โรงงาน ใช้พนักงานและอาสาสมัครเข้าเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุเพื่อมอบเงินและสิ่งของ ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นระบบทุกเดือน งบประมาณและประสิทธิภาพถูกบันทึกและประเมินผลอย่างเป็นระบบ 2. โครงการสร้างสมดุลระบบนิเวศ โดยบริษัท SCG 1. Why ทำไมต้องทำ เพื่อฟื้นฟูความสมดุลทางนิเวศของพื้นที่ชายฝั่งและป่าชายเลน ป้องกันการเสื่อมโทรมของระบบนิเวศ และลดปัญหาสูญเสียหลากหลายทางชีวภาพ รวมถึงการช่วยลดก๊าซเรือนกระจกตามแนวคิด Let's work together to keep the world cool 2. What ทำอะไรบ้าง ปล่อยปูดำกลับสู่ธรรมชาติ ปลูกต้นโกงกางเพื่อสร้างแนวกั้นน้ำธรรมชาติ และช่วยดูดซับคาร์บอน ส่งเสริมให้มีจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมผ่านการมีส่วนร่วมของพนักงาน 3. Where ดำเนินที่ไหน พื้นที่ป่าชายเลนของกองบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศและชายฝั่ง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี 4. When เริ่มเมื่อไหร่ จัดขึ้นเมื่อครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2022 5. Who ใครเกี่ยวข้อง นำโดยนายยงยศ พลธนาวัฒน์ กรรมการผู้จัดการ SCG มีอาสาสมัครจาก SCG ร่วมลงมือกันปลูกต้นโกงกางและปล่อยปูดำ 6. How ดำเนินอย่างไร วางแผนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ จัดกิจกรรมอาสาให้พนักงานปลูกต้นโกงกางและปล่อยปูดำ คำนวณผลลัพธ์ เช่น ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกดูดซับ ประเมินการดูดซับได้ 15,600 กิโลกรัม 3. โครงการ 100 สนามฟุตบอลหญ้าเทียม พลังเยาวชนไทย โดยบริษัท King Power 1. Why ทำไมต้องทำ เพื่อสร้างโอกาสให้เยาวชนไทยได้ออกกำลังกายอย่างมีคุณภาพ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ป้องกันปัญหายาเสพติด พร้อมพัฒนาศักยภาพเด็กไทยในการต่อยอดทักษะฟุตบอลสู่ระดับมืออาชีพ 2. What ทำอะไรบ้าง ติดตั้งสนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาดมาตรฐานสากล บริจาคฟุตบอลคุณภาพนับล้านลูกในโครงการ ล้านลูก ล้านพลัง สร้างฝันให้เด็กไทย 3. Where ดำเนินที่ไหน ทั่วประเทศทั้งในโรงเรียนและชุมชนในท้องถิ่นรวมทุกภูมิภาค 4. When เริ่มเมื่อไหร่ โครงการสนามเริ่มตั้งแต่ปี 2017 มีเป้าหมาย 100 สนามภายใน 5 ปี โดยประมาณ 2017 ถึง 2022 โครงการฟุตบอลล้านลูกก็เปิดตัวตั้งแต่ปี 2017 และเดินหน้าต่อเนื่องมาแล้วกว่า 8 ปี 5. Who ใครเกี่ยวข้อง กลุ่มบริษัท King Power ภายใต้โปรเจกต์ King Power Thai Power พลังคนไทย ร่วมกับโรงเรียน ชุมชน และเยาวชนทั่วประเทศ ได้รับสปอนเซอร์สนับสนุนจากผู้บริหาร 6. How ดำเนินอย่างไร ร่วมวางแผนและดำเนินงานติดตั้งสนามฟุตบอลหญ้าเทียม แจกจ่ายลูกฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง จัดพิธีเปิดสนามพร้อมกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจ เช่น แข่งขันฟุตบอล เปิดตัวคนดังสายกีฬา เพื่อเสริมสร้างแรงจูงใจให้แก่เยาวชน 4. โครงการ Reforestation and Water Conservation at หมวดมหาด Mountain โดยบริษัท CG ปตท.ประเทศไทย 1. Why ทำไมต้องทำ เพื่อฟื้นฟูป่าไม้และรักษาทรัพยากรน้ำบนเขาห้วยมหาดที่กำลังเสื่อมโทรมจากการตัดไม้ทำลายป่า ส่งผลให้เกิดวิกฤตน้ำกลางพื้นที่ชุมชนและเกษตรกรรม GC จึงจัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว พร้อมสร้างระบบนิเวศที่สมดุล 2. What ทำอะไรบ้าง ปลูกต้นไม้ในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม ฟื้นฟูระบบน้ำตามต้นน้ำ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการดูแลรักษาป่าและแหล่งน้ำ 3. Where ดำเนินที่ไหน บริเวณเขาห้วยมหาด จังหวัดระยอง ซึ่งเดิมประสบปัญหาไร้ต้นไม้และขาดแคลนน้ำใช้สำหรับเกษตรกรรม 4. When เริ่มเมื่อไหร่ เริ่มดำเนินโครงการประมาณปี 2012 ถึง 2014 และปัจจุบันยังดำเนินมาอยู่ต่อเนื่อง CG ชนะรางวัลระดับโลกจากโครงการนี้ในปี 2012 ถึง 2014 5. Who ใครเกี่ยวข้อง ดำเนินโดยบริษัท GC และพันธมิตร ร่วมกับชุมชนในท้องถิ่นและเครือข่ายภายนอก ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานเช่น CSR Academy โครงการจัดป่าไม้ 6. How ดำเนินอย่างไร สำรวจพื้นที่ที่ถูกตัดทำลาย และเลือกจุดฟื้นฟู ปลูกต้นไม้และดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง ร่วมมือกับชุมชนในการดูแลน้ำและป่า มีกลไกติดตามดูแลสุขภาพป่าและคุณภาพน้ำ ผลงานได้รับรางวัลระดับโลกด้าน CSR ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม 5. โครงการ Africa Water Stewardship Initiative 1. Why ทำไมต้องทำ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตขาดน้ำในทวีปแอฟริกา ที่ 1 ใน 3 ของประชากรประสบปัญหาน้ำไม่เพียงพอ โคคาโคล่าจึงลงมือช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านน้ำให้แก่ชุมชน พร้อมส่งเสริมความยืดหยุ่นต่อผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศ 2. What ทำอะไรบ้าง ลงทุนร่วมกับ Bottling Partner ในแอฟริกาจำนวน 25 ล้าน US ดอลลาร์ ฟื้นฟูลุ่มน้ำ ส่งเสริมระบบน้ำสะอาดและจัดการน้ำเสีย ร่วมกับองค์กรไม่แสวงหากำไร 3. Where ดำเนินที่ไหน ประเทศในแอฟริกา 20 ประเทศรวมถึง แอลจีเรีย บอตสวานา เคนยา แอฟริกา นามิเบีย ไนจีเรีย แทนซาเนีย ยูกันดา และอื่นๆ 4. When เริ่มเมื่อไหร่ เริ่มเมื่อวันที่ 13 กันยายน ปี 2024 ดำเนินต่อเนื่องจนถึงปี 2030 5. Who ใครเกี่ยวข้อง The Coca-Cola Company และ Bottling Partner ได้แก่ โคคาโคล่า พันธมิตรด้าน NGO เช่น Global Water รัฐบาลท้องถิ่นและชุมชนผู้ใช้ประโยชน์โดยตรง 6. How ดำเนินอย่างไร จัดตั้งกรอบความร่วมมือและงบประมาณเพื่อโครงการ ออกแบบและดำเนินโครงการฟื้นฟูลุ่มน้ำ พัฒนาแหล่งน้ำสะอาดและระบบบำบัดน้ำ ติดตามและประเมินผลเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของโครงการ เน้นความร่วมมือกับพันธมิตรในพื้นที่เพื่อสร้างผลลัพธ์อย่างยั่งยืน
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 บริษัทนะครับที่ทำกิจกรรม CSR นะครับ ผมหวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ